บัตรเขย่งเป็นเหตุ กกต.สั่งเลือกตั้งเทศบาลใหม่37 จังหวัด สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไปดูข่าวนะฮะ อย่างที่ตัวอย่างมานี้ก็คือของไทย PBS นะฮะออนไลน์ กกต.พบบัตรเขย่งสั่งเลือกตั้งเทศบาลใหม่37 จังหวัด ของ MGR ออนไลน์นะครับ กกต.สั่งเลือกตั้งเทศบาลใหม่37 จังหวัด16 พฤษภาคมหลังพบบัตรเขย่งบัตรปลอม เห็นไหมครับบัตรเขย่งอีกแล้วครับท่าน กกต.ให้เหตุผลว่า จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ออกคะแนนเสียงเพราะผู้เลือกตั้งบางคนมีสิทธิ์เลือกตั้งเฉพาะนายกเทศมนตรี แต่รับบัตรไป2ใบ ทั้งบัตรเลือกนายกและบัตรเลือกสมาชิกแล้วก็ไปกาเลือก2ใบ ทำให้จำนวนบัตรสมาชิกสภาเทศบาลเขย่งหรือว่าเกินจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้งนั้น นี่คือเหตุผลของกกต.ครับ แล้วเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับบางคนก็เอ๊ะอยู่ในเขตเทศบาลทำไมเลือกนายกได้แต่เลือกสมาชิกสภาไม่ได้ ก็เกิดจากนี้แหละครับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 38 บุคคลผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง อนุมาตรา 1 มีสัญชาติไทยแต่บุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี แต่ถ้าผู้สมัครไม่ได้เลยนะฮะแปลงสัญชาติไม่ได้เลย อนุมาตรา 2 นะครับมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง อนุมาตรา 3 มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง อนุมาตรา 4 คุณสมบัติอื่นไม่พูดนะฮะไม่พูดถึงกันนะฮะเอาเฉพาะอนุมาตรา 3 เนี่ยที่ทำให้เกิดเหตุบัตรเขย่งในครั้งนี้นะครับ เกิดอย่างไรนะครับ ตัวอย่างครับเทศบาลตำบลเทพเขย่ง มี2เขตเลือกตั้งครับ เขตเลือกตั้งที่1มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมมุตินะฮะ600 คน มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนี้ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า1ปี บางคนก็10 ปี 20 ปีนะอยู่มาแล้วนะครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะ แต่ในจำนวนนี้นะครับมี10รายย้ายออกไปอยู่เขต2และย้ายไปตอนไหนครับ ย้ายไปก่อนการเลือกตั้งเพียง3เดือน เพราะฉะนั้นไอ้10รายเนี่ยนะครับ สามารถจะเลือกนายกได้ครับในเขต2นะ แต่ไม่สามารถจะเลือกสมาชิกของเขต2ได้เพราะย้ายไปอยู่ยังไม่ถึง1ปีนะครับนี่นะปัญหาเกิดตรงนี้ครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่1ในบัญชีรายชื่อนะจะมีจำนวน590คนนะพอย้ายออกไป10ใน590คนนี้ไม่มีย้ายเข้านะ เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลครับ เพราะเขาอยู่มาเกิน1ปีแล้วทั้งนั้นนะ จึงถือว่าไม่น้อยกว่า1ปีเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ ส่วนเขต2ครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีอยู่560คน มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนี้มาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันนะครับไม่น้อยกว่า1ปีบางคนก็10ปี20ปีตั้งแต่บรรพบุรุษเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนแหละครับ แต่มีอยู่10รายครับเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเขต2เพียง3เดือน ก็คือที่ย้ายไปจากเขต1นะครับ ดังนั้นนะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขต2ในบัญชีรายชื่อจึงมีจำนวน570คน ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกครับทำไมมีสิทธิ์เลือกตั้งนายกล่ะไอ้10คนที่ย้ายมาเพราะอยู่ในเทศบาลนี้เกิน1ปี แต่เพียงเขาย้ายข้ามเขตมาอยู่เขต2ไม่ถึง1ปีเท่านั้นแหละครับ ดังนั้นเขาก็จึงมีสิทธิ์เลือกตั้งนายก แต่เขาไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล จำนวนประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลมี560คนครับที่เขาอยู่ในเขตนี้มา ไม่น้อยกว่า1ปีนะครับเขามีสิทธิ์เลือกสมาชิกของเขานะครับ ส่วนอีก10คนที่ย้ายมาใหม่นะฮะเลือกได้แค่นายกนี่ถ้าเขาย้ายมาจากเทศบาลอื่นนะจบปัญหาครับเพราะเขามาอยู่ในเขตเทศบาลนี้ไม่ถึง1ปีนะฮะ ก็หมดสิทธิ์เลือกตั้งไปทั้งสองอย่างนะครับ บัตรเขย่งก็จะไม่เกิดขึ้นแบบคราวนี้ครับ แต่กรณีมันเกิดงี้นะครับ ตัวเองไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วครับในเขต2เลือกได้เฉพาะนายกแต่รับบัตรไป2ใบครับ แล้วก็ไปการเลือกทั้ง2ใบเลยนะฮะ ก็เลยทำให้บัตรสมาชิกสภาเทศบาลนะเขย่งไป10ใบ จาก560คนที่มีอยู่ในบัญชีรายชื่อฮะกลายเป็นบัตรในหีบนะฮะมี570ใบสมมุติว่า ทั้ง10คนนะรับบัตรไป2ใบนะครับ ความเป็นจริงอาจจะไม่ถึง10คนอาจ1คน2คนก็ทำให้บัตรเขย่งได้แล้วนะครับ จริงๆนะครับในกรณีนี้นะครับกฎหมายเขามีทางออกไว้ให้แล้วตามมาตรา38วรรค2นะครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่าในกรณีที่มีการย้ายทะเบียนบ้านออกจากเขตเลือกตั้งหนึ่งไปยังอีกเขตเลือกตั้งหนึ่งภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันอันทำให้บุคคลมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันน้อยกว่า1ปี นับถึงวันเลือกตั้ง ให้บุคคลนั้นมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครั้งสุดท้ายเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า1ปีเห็นไหมครับ กฎหมายได้บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าใครย้ายมาแล้วไม่ถึง1ปีเนี่ยนะครับต้องให้ไปมีชื่ออยู่ในเขตเลือกตั้งสุดท้ายที่เขามีอยู่ในทะเบียนบ้านนั้นครบ1ปีนะครับทำไมกกต.ไม่จัดอย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วเราก็อ้างกฎหมายตัวนี้แหละครับจัดได้เลยนะครับว่าให้เขาไปอยู่เลือกตั้งในเขตหนึ่งครับเพราะการเลือกนายกเลือกเขตไหนเขาก็ได้คนที่เขาต้องการตามเดิมนั่นแหละครับ แต่เขาจะมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นในการเลือกสมาชิกสภาเทศบาลทำไมพวกคุณไม่ทำถามว่าเป็นความผิดของใคร เป็นความผิดของประชาชนหรือไม่ ที่ว่ารู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามีสิทธิ์เลือกได้แค่นายกแต่ไปเลือกทั้งสมาชิกด้วยนายกด้วยเนี่ย ประชาชนผิดไหม ประชาชนเนี่ยฮะ ต้องเข้าใจนะครับนานๆออกไป ปฏิสัมพันธ์กับสังคมสักทีนะ เมื่อไปเจอเจ้าหน้าที่เขาก็ตื่นกลัวนะ มีความประหม่ากลัวบ้างนะครับก็ทำให้ลืมเลือนไปเลยนะครับว่าตนเองเนี่ยเลือกได้แค่นายก เลือกอีกใบไม่ได้ครับแต่เจ้าหน้าที่สิครับ เป็นผู้มีความรู้นะอบรมทางด้านนี้มาแล้วเจ้าหน้าที่คือใครครับ คณะกรรมการประจำหน่วยหรือกปน.เนี่ยครับ ตนเองอบรมมาแล้วมีความรู้ด้านนี้มาแล้วแล้วก็มีทีมงานทำงานก็ตั้งหลายคนในกปน.นี้นะครับ ก็ไม่น่าจะทำผิดพลาดนะครับไม่น่าจะจ่ายบัตรไป2ใบ ในเมื่อบัญชีรายชื่อเขาก็มีหมายเหตุมาแล้วนะครับ ใครเลือกได้แค่นายกใครเลือกได้ทั้งสองอย่างเนี่ยเขามีหมายเหตุมาแล้วนะในบัญชีรายชื่อแต่กลับ ปล่อยบัตรเลือกตั้งให้ออกไปถึง2ใบนะครับ ก็น่าจะโทษตัวเองนะครับแล้วก็แก้ไขที่ปรับปรุงที่กปน.นะครับคราวหน้าอบรมกันเข้มงวดเรื่องนี้ให้ชัดเจนทำงานจะให้มีความประมาทเลินเล่อแล้วก็ไปโทษประชาชนนะครับในเมื่อบัตรอยู่ในมือคุณถ้าคุณจ่ายให้ประชาชนไปใบเดียวประชาชนจะปล้นเอาไป2ใบได้ไหมในเมื่อเขาปล้นไม่ได้คุณจ่ายผิดพลาดไปเองจะโทษใคร ก็ต้องโทษและปรับปรุงที่ตัวคุณเองแหละครับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ